สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่จะมาสอนรับทางด้านของสกินฟรีระดับ Limited เลยนะครับผมซึ่งรวมมูลค่าแล้วก็ประมาณ สองพัน คูปองได้ฟรีๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากรู้แล้วว่ารับยังไง ได้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่ะส่วนสกินแรกนะครับผมคลิปนี้คนที่หลงเข้ามาหรืออยากรู้นะครับผมก็ท้ายคลิปแจกโค้ดด้วยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผมก็พี่ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วกับสกินหมอปลานะครับผมแลสนั่นเองนะครับผมก็ต่อสู้เป็นทั้งหมดพลัง สองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้ สองหมื่นสี่พัน หรือ สองพันสองร้อย ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมก็ อ่ะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับผมก็ และสำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยกับแอปแอปนี้เลยนะครับผมแบบการเล่นอาจจะคิดว่าเป็นการพนันก็คือแอป Royal Casino นะครับผมซึ่งถามว่ามันเป็นได้เงินยังไงนะครับผมโหลดเก็บไว้ก็ดีนะครับเติม วี ไอ พี หนึ่งก็จบแล้วเล่นไปเรื่อยนะครับไม่ต้องลบนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเขาแจกชิปก็คือแจกชิปทุกวันนะครับผมก็คือ มันเป็นอยู่ในแอปมันอยู่ใน Play Store และ Apple Pay นะครับไอ้ Apple Apple Store แล้วก็ Play Store นะครับผมซึ่งนี่มันสามารถแลกของพวกนี้ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบัตร True Money เอ่ยหรือโทรศัพท์นะครับผม iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม Pro iPad mini อะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีทองด้วยนะครับผมนี่สำหรับคนที่อยากได้เติมเกมนะครับผมก็นำมาแลกตรงนี้ได้หรือใครที่อยากได้เงินสดนะครับผมสามารถขายเป็นเงินสดได้ด้วยก็คือเอาชิปของเราไปขายนะครับผมย้ำนะครับหนึ่งล้านชิปเท่ากับหนึ่งร้อยหรือจะเอาทางด้านของเหรียญตัวโทเค็น R ไปแลกโทรศัพท์หรือแลกบัตร True Money ได้นะครับผมมาถ้าไม่เชื่อนะครับผมนี่ก็คือเป็นร้านค้าที่เราส่งไปขายนะครับผมก็คือการส่งชิป นี่ก็เป็นประวัติที่พี่เคยส่งนะครับผมเมื่อเดือนแปดเดือนเก้าเออก็ไม่ค่อยได้ทำนะก็เล่นอย่างเดียวนะไม่ได้ทำคลิปแล้วนะครับผมก็คือนี่เลย ก็คือขายทั้งหมดนะครับยอดรวมอยู่ที่สองห้าห้าโอ้โหพันเก้านะครับผมไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผมพันเก้านำมาเติมเกมนำมากินข้าวใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ดูตรงนี้ ก็คือเป็นรายได้เสริมได้เลยนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยค่อยๆเก็บนะและสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมได้บัตร True Money ฟรีห้าสิบด้วยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจอย่าลืมไปดาวน์โหลดกัน มาก็ฝากก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยกดเข้าไปรอเบราว์เซอร์มันเด้งขึ้นมาก็จะได้นะครับผม ก็ มีเงินใช้มีเงินเที่ยวมีเงินเติมเกมนะครับโหลดแอปนั้นติดไว้นะครับผมกับแอป Royal Casino ฝากไว้ด้วยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสกินที่เราจะได้รับกันนะครับเป็นสกินไหนนะครับผมมาดูกันเลยสกินที่เราจะได้รับนะครับอาจจะเป็น mage นะไอตัวนี้พี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจพี่คิดว่าลิเลน่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตัวแรกนะครับผมซึ่งจะเป็นสกินสีชมพูสกินนี้เลยนะครับผมพี่ก็ไม่รู้นะแต่ตัวนี้คือไม่มั่นใจน่าจะเป็นลิเลน่ามีหูเหมือนกันนะครับผม เออเป็นสกินของลิเลียน่าเลยนะครับผมแต่ไม่น่าจะใช่หรอกพี่คิดว่าหรือใช่พี่ก็ไม่รู้แล้วเพราะว่าเราไม่การันตีนะครับผมก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมันก็มานะครับผมมาส่วนสกินที่สองครับเป็นสาวถึกแห่งหมู่บ้านแทงนะครับผมมีนานะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะสกินนี้ด้วยนะแจกฟรีนะเออนี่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 สกินนี้สกินนี้นี่ พูดผิดพูดผิดพูดถูกโทษที <laughs> แล้วก็นี่นะครับผมเป็นแวนเฮลซิงนะครับผมแจกฟรีถาวรสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมบอกเลยฟรีไปเลยสี่ skin นะครับผมแพงๆทั้งนั้นเลยนี่ก็ห้าร้อยคูปองนะถ้าจำไม่ผิดนะเออแพงอยู่นะครับแวนเฮลซิง skin นี้นะครับผมเออแล้วก็มีอีก skin หนึ่งที่บอกเลยสายอะไรแท้งชอบมากเลยนะครับผมก็คือมากังก้านะครับผมเออได้ฟรีด้วยนะพี่ก็อยากได้พี่ก็จะเอา skin นี้แหละห้าร้อยสิบเพชรตะคิดดูแต่เราได้ฟรีนะครับผมก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเออบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่ดูนะถือว่าพลาดเลยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันดีกว่าว่าจะทำยังไงนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องฟังดีๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็ต้องรีบทำนะครับผมนี่เลยกดเข้ามาเปิดช่องรับ skin นะครับผมก็เล่นโหมด rank หรือโหมดธรรมดานะครับผมเดี๋ยวพี่ขอรับในข้อความแป๊บหนึ่งนะพี่จำไม่ผิดอ่านี่ไงได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่แต่กลับกลับเข้าไปที่เดิมครับมันจะเด้งขึ้นมาให้นะเลื่อนตรงแท็บนั้นนะครับผมดูดูดูไม่ใช่ไซตามะนะไม่ใช่เจนอสไม่ใช่นี่นะนี่ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่เลยเปิดกล่องรับ skin นะครับผมก็มีทั้งหมดสี่ skin เลยแล้วต้องเปิดดวงตาทั้งหมดให้ครบนะครับผมดวงตาถังแห่งแห่งอะไรดีแห่งอะไรดีมันมันไปเอาเรียกว่าโทเค็นอ่าปลดผนึกแล้วกันเนาะโอเคไหมก็ quest ของมันก็ง่ายๆครับผม login หนึ่งครั้งลงเล่นสามครั้งหมด ห้าวี ห้า แล้วก็เชิญเพื่อนมาเล่นหนึ่งเกม ห้าวี ห้า ครับก็จะได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยบอกเลยดูดิเนี่ยกดเข้ามาก็ skin นี้เลยพี่ก็ไม่รู้ skin ไหนวะดูดิเหมือนลอกอะแต่ก็ไม่รู้ว่า skin ไหนลอกว่าก็ไม่รู้นะก็ลองรอดูนะครับผมก็กดรับมาแล้วกดเปิดเลยนะครับผมสองช่องนะครับผมเปิดไปเรื่อยเปิดแนวทะแยงก่อนแล้วค่อยเปิดแนวตรงถ้าแนวตรงมันจะนานนะเอาแนวทะแยงขึ้นไปก่อนนะครับผมมันก็จะง่ายทีละสองสองอะไรประมาณเนี้ยมันก็เร็วนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะทะแยงขึ้นไปแบบพี่อะทะแยงซ้ายทะแยงเป็นรูป X ก็ได้กากบาทก็ได้แล้วก็ใส่ทีละจุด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 แป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันนะครับผม skin ถาวรฟรีๆมีมูลค่าเกือบ สองพัน เพชรนะเอ้ย สองพัน คูปองนะครับผมก็ต้องจัดแล้วนะครับผมกิจกรรมไม่ง่ายแบบนี้นะบอกเลยสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมระยะเวลาก็ประมาณถึงวันที่สิบสองเดือนหน้าเลยเหรอหกวันที่หกนะครับผมก็ยาวๆเลยนะครับผมไม่รู้ไซตามะยังไม่จบเลยมาอีกแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าการที่เราจะใส่ลูกไอ้กลมๆเนี่ยครับใส่เป็นแนว X ก็ได้นะครับก็ใส่ทีละช่องนะครับมันจะเป็นแบบแนวทะแยงเมื่อเราจะได้ของนี่คือเป็นแนวทะแยงนะครับผมทะแยงทะแยงจากบนลงล่างอะไรประมาณเนี้ยก็คือจะบอกไงดีอะก็คือเป็นรูป X ไปก่อนก็ได้หรือแนวทะแยงแล้วค่อยใส่ตามจุดทีละสองจุดทีละสองจุดก็ได้นะครับผมกับกิจกรรมนี้เลยเปิดช่อง รับสกินฟรีนะครับ ระดับ Limited Edition นะ Edition นะครับ Limited เฉยๆก็ได้เออ Edition ทำไมนะ ก็ประมาณนี้เลยมา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ผมก็ไปเล่นเลย และสำหรับคนที่เข้ามาอยากได้โค้ดไซตามะที่ยังไม่ครบนะครับ ผมก็มาเลยเข้ามาเลยนะครับลุยครับคลิปนี้แจกให้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น mage นะ ที่พี่จะเอาก็คือสกินนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เดี๋ยวขอดูทางหน้าของโค้ดที่เหลือก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะให้โค้ดหลักนะครับผมอ่าโค้ดที่เหลือมีวิดพื้นนะครับผมก็ดูตามนี้กดแคปหรือกดไปใส่หรือได้แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับส่งให้เพื่อนก็ดีนะครับผมเพราะว่าดูคลิปล่าสุดสำหรับ ROV พี่แทรกทุกคลิปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดหรืออะไรเงี้ยแทรกหมดเลยนะครับซิทอัพซิทอัพนะครับวิ่งโหเยอะแยะไปหมดเลยดูดิวิ่ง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 ใครไม่มีวิ่งเนี่ยเอาไปใส่เลยบอกเพื่อนก็ได้แคปส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับผมช่วยเหลือกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับผมเป็นโค้ดหลักนะครับผม squat ไปก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะของีบสักแป๊บนึงแล้วกันง่วงละหลอกหลอกหลอกมา squat ที่สองสามแล้วนะครับผมมา squat อีกตาสุดท้ายนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่มีก็เอาไปเลยเอาไปสามอันเลยก็ได้นะครับโหดดีมันได้ยากนักซิกแพคนะครับผมยาวๆไปสำหรับคนที่ไม่มีนะก็ไปใส่เลยวันละสามครั้งนะครับผมเนี่ยซิกแพคไปซิกแพคไปอีกสามสี่ครั้งอะจบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ที่จริงซิกแพคมันก็อยู่ข้างในนะแต่เราไม่ได้แคปกันไปเองปะก็ต้องรอดูนะครับผมเออซิกแพคอีกแล้วเนาะซิกแพคเหลือหนึ่งโค้ดนะแป๊บหนึ่งนะจะจบแล้วนะครับผมอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยโค้ดที่เหลือก็กอกลับไปดูได้นะครับแคปเลยนะเหลืองๆเนี่ยก็ไม่มีคนใช้นะครับผมเราก็เอาไปใช้ได้นะแจกวิ่งแล้ววิ่งมันเยอะวิ่งไอดีนี้โคตรเยอะเลยอะคิดไหมโอ้โหพี่คิดต้องประมาณห้าสิบซะมั้งคิดดูโค้ดโค้ดแต่วิ่งวิ่งวิ่งอะไรเงี้ยมันมันเยอะเกินไปนะครับผมดูดิ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้ยแจกฟรีนะครับผมสำหรับคนที่ขาดเหลืออะไรก็ทักมาบอกพี่ได้นะครับผมก็โค้ดทุกโค้ดใส่ได้ทุกโค้ดถ้าเกิดใส่ทีหลังมันจะขึ้นมาโค้ดถูกใช้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยวิดพื้นไปอีกหนึ่งสองสามครั้งวิดพื้นวิดพื้นก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ใครยังไม่ครบก็ไปรับได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมไปทำกันนะครับสกินฟรีๆถาวรนะครับรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผม